มาระโก บทที่ 10 พระเยซูทรงลุกขึ้นเสด็จออกจากที่นั่นไปยังเขตแดนแคว้นยูเดีย และเลยไปอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำจอร์แดน และฝูงชนพากันมาหาพระองค์อีก พระองค์จึงตรัสสั่งสอนพวกเขาตามที่พระองค์ทรงทำอยู่เสมอ พวกฟาริสีบางคนมาทดลองพระองค์ทูลถามว่า
การที่ผู้ชายจะหย่าภรรยาของตัวเองนั้น ถูกต้องตามธรรมบัญญัติหรือไม่
พระองค์ตรัสถามพวกเขาว่า
โมเสสบัญญัติไว้ว่าอย่างไร
พวกเขาทูลตอบว่า
โมเสสอนุญาตให้ทำหนังสือหย่าแล้วก็ปล่อยเธอไป
พระเยซูจึงตรัสตอบพวกเขาว่า
โมเสสเขียนบัญญัติข้อนั้นเพราะใจของพวกท่านดื้อดึง แต่เดิมเมื่อสร้างโลกนั้นพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์เป็นชายและหญิง เพราะเหตุนี้ผู้ชายจึงต้องละบิดามารดาของตนไปผูกพันอยู่กับภรรยา และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน ดังนั้นพวกเขาจะไม่เป็นสองอีกต่อไปแต่เป็นเนื้อเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าทรงผูกพันกันแล้วอย่าให้มนุษย์พรากออกจากกันเลย
เมื่อเข้าไปในบ้านแล้วพวกสาวกทูลถามพระองค์อีกถึงเรื่องนั้นพระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่า
ถ้าใครหย่าภรรยาของตนแล้วไปมีภรรยาใหม่ คนนั้นก็ทำผิดประเวณีต่อภรรยาเดิม และถ้าผู้หญิงจะหย่าสามีของตนแล้วไปมีสามีใหม่นางก็ทำผิดประเวณี
ขณะนั้นมีบางคนพาเด็กเล็กๆมาหาพระองค์เพื่อจะให้พระองค์สัมผัสตัวเด็กเหล่านั้นแต่พวกสาวกห้ามไว้ เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นอย่างนั้นก็ไม่พอพระทัยตรัสกับพวกสาวกว่า
จงยอมให้เด็กเล็กๆเข้ามาหาเรา อย่าห้ามเขาเลย เพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้าเป็นของคนอย่างพวกเขา เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าใครที่ไม่ยอมรับแผ่นดินของพระเจ้าเหมือนเด็กเล็กๆจะเข้าในแผ่นดินนั้นไม่ได้
แล้วพระองค์ทรงอุ้มเด็กเล็กๆเหล่านั้นวางพระหัตถ์บนตัวพวกเขา แล้วทรงอวยพรให้พวกเขา เมื่อพระองค์กำลังจะเสด็จออกไปนั้นมีคนหนึ่งวิ่งมาหาพระองค์คุกเข่าลงทูลถามพระองค์ว่า
อาจารย์ผู้ประเสริฐ ข้าพเจ้าจะทำอย่างไรถึงจะได้ชีวิตนิรันดร์
พระเยซูตรัสกับคนนั้นว่า
ท่านใช้คำว่าประเสริฐทำไม ไม่มีใครประเสริฐนอกจากพระเจ้าองค์เดียว ท่านก็รู้จักบัญญัติแล้วที่ว่าอย่าฆ่าคน อย่าล่วงประเวณีผัวเมียเขา อย่าลักทรัพย์อย่าเป็นพยานเท็จ อย่าโกงเขา จงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้า
คนนั้นจึงทูลพระองค์ว่า
ท่านอาจารย์ บัญญัติเหล่านั้นข้าพเจ้าถือรักษาไว้ตั้งแต่เด็ก
พระเยซูทอดพระเนตรดูคนนั้นทรงเอ็นดูเขาแล้วตรัสว่า
ท่านยังขาดอยู่อย่างหนึ่งจงไปขายบรรดาสิ่งของที่ท่านมีอยู่แจกจ่ายให้กับคนยากจนท่านจึงจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์แล้วจงกลับมาติดตามเรา
เมื่อเขาได้ยินอย่างนั้นใบหน้าของเขาก็สลดแล้วออกไปเป็นทุกข์เพราะเขามีทรัพย์สิ่งของจำนวนมากพระเยซูจึงทอดพระเนตรรอบๆแล้วตรัสกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่า
คนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าก็ยากจริงๆ
เหล่าสาวกก็ประหลาดใจเพราะถ้อยคำของพระองค์ แล้วพระเยซูตรัสกับพวกเขาอีกว่า
ลูกเอ๋ย การเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าก็ยากจริงๆอูฐจะลอดรูเข็มก็ง่ายกว่าคนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้า
เหล่าสาวกก็ประหลาดใจอย่างยิ่งพูดกันเองว่า
ถ้าอย่างนั้นใครจะรอดได้
พระเยซูทอดพระเนตรพวกเขาแล้วตรัสว่า
ส่วนมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะทำได้แต่ไม่เหลือกำลังของพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่ง
เปโตรจึงเริ่มทูลพระองค์ว่า
นี่แน่ข้าพระองค์ทั้งหลายยอมสละสิ่งสารพัดและติดตามพระองค์มา
พระเยซูตรัสตอบเขาว่า
เราบอกความจริงกับท่านว่า ใครก็ตามที่สละบ้านหรือพี่น้องชายหญิงหรือบิดามารดาหรือลูกหรือไร่นาเพราะเห็นแก่เราและข่าวประเสริฐของเรา คนนั้นจะได้รับผลตอบแทน100 เท่าในยุคนี้คือบ้าน พี่น้องชายหญิงมารดาลูกและไร่นาพร้อมการข่มเหงด้วย และในยุคหน้าจะได้ชีวิตนิรันดร์ แต่หลายคนที่เป็นคนแรกจะกลับไปเป็นคนสุดท้ายและคนสุดท้ายจะกลับไปเป็นคนแรก
ขณะที่กำลังเดินทางขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มนั้น พระเยซูเสด็จนำหน้าพวกเขา พวกสาวกก็พากันประหลาดใจ และคนที่เดินตามมาก็หวาดกลัว พระองค์จึงทรงพาสาวก12คนแยกออกมาอีก แล้วตรัสให้พวกเขาทราบถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับพระองค์นั้นว่า
นี่แน่ พวกเราจะขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม และบุตรมนุษย์จะทรงถูกมอบไว้กับพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกธรรมาจารย์ และเขาเหล่านั้นจะลงโทษท่านถึงตาย และจะมอบท่านไว้กับบรรดาคนต่างชาติ คนต่างชาติเหล่านั้นจะเยาะเย้ยท่านถมน้ำลายรดท่าน จะเฆี่ยนตีท่านและจะฆ่าท่าน และหลังจากนั้น3 วัน แล้วท่านจะเป็นขึ้นมาใหม่
ยากอบกับยอนบุตรของเสเบดีเข้ามาทูลพระองค์ว่า
พระอาจารย์ ข้าพระองค์ทั้งสองอยากจะขอให้พระองค์ทำตามคำทูลขอของพวกข้าพระองค์
พระองค์จึงตรัสถามเขาทั้งสองว่า
ท่านทั้งสองอยากจะให้เราทำอะไรให้พวกท่าน
พวกเขาจึงทูลตอบว่า
เมื่อพระองค์จะทรงรับเกียรตินั้น ขอให้พวกข้าพระองค์นั่งที่เบื้องขวาพระหัตถ์คนหนึ่ง เบื้องซ้ายคนหนึ่ง
พระเยซูจึงตรัสกับเขาทั้งสองว่า
พวกท่านไม่เข้าใจสิ่งที่พวกท่านขอ ถ้วยที่เราดื่มนั้นพวกท่านดื่มได้หรือ และบัพติศมาที่เรารับพวกท่านจะรับได้หรือ
เขาทั้งสองทูลตอบว่า
พวกข้าพระองค์ทำได้
พระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาว่า
ถ้วยที่เราดื่มนั้นพวกท่านจะดื่มและบัพติศมาที่เรารับนั้นท่านจะรับก็จริง แต่การที่จะให้นั่งข้างขวาหรือข้างซ้ายของเรานั้น ไม่ใช่เราเป็นผู้จัดแต่ให้กับใครก็จะให้แก่คนนั้น
เมื่อสาวก10 คนได้ยินเรื่องนี้ก็มีความขุ่นเคืองยากอบและยอน พระเยซูจึงทรงเรียกเขาทั้งหลายมาตรัสว่า
ท่านทั้งหลายรู้อยู่แล้วว่า คนที่นับว่าเป็นผู้ครอบครองของคนต่างชาติย่อมเป็นเจ้านายอยู่เหนือเขาทั้งหลาย และพวกที่เป็นใหญ่ก็ใช้อำนาจบังคับพวกเขา ในพวกท่านจะไม่เป็นเช่นนั้นแต่ถ้ามีใครต้องการจะเป็นใหญ่ท่ามกลางท่าน คนนั้นจะต้องเป็นผู้ปรนนิบัติของท่านทั้งหลาย และถ้าใครต้องการจะเป็นนายคนนั้นจะต้องเป็นทาสของคนทั้งหลาย เพราะว่าบุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติ แต่มาเพื่อจะปรนนิบัติคนอื่นและให้ชีวิตของท่านเป็นค่าไถ่คนจำนวนมาก
พระเยซูกับพวกสาวกมายังเมืองเยริโค และขณะที่พระองค์เสด็จออกจากเมืองเยริโคพร้อมกับพวกสาวกและฝูงชน มีคนตาบอดคนหนึ่งชื่อบานทิเมอัสบุตรของทิเมอัสนั่งขอทานอยู่ริมทาง เมื่อคนนั้นได้ยินว่าพระเยซูชาวนาซาเรตเสด็จมาจึงร้องเสียงดังว่า
เยซู บุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิด
มีหลายคนห้ามปรามบอกให้เขาเงียบแต่เขายิ่งร้องเสียงดังว่า
บุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิด
พระเยซูทรงหยุดและยืนอยู่แล้วตรัสว่า
ไปเรียกคนนั้นมา
พวกเขาจึงเรียกคนตาบอดนั้นกล่าวกับเขาว่า
จงยินดีและลุกขึ้นเถิด พระองค์ทรงเรียกท่าน
คนนั้นก็ทิ้งผ้าห่มลุกขึ้นมาหาพระเยซู พระเยซูจึงตรัสถามเขาว่า
ท่านต้องการจะให้เราทำอะไรให้ท่าน
คนตาบอดนั้นทูลพระองค์ว่า
ท่านอาจารย์ ขอโปรดให้ตาข้าพระองค์เห็นได้
พระเยซูตรัสกับเขาว่า
จงไปเถิดความเชื่อของท่านทำให้ท่านหายปกติแล้ว
ทันใดนั้นเขาก็เห็นได้และเดินตามพระองค์ไป